นวนิยายเสียงเรื่องซากุระพลัดถิ่น ประพันธ์โดยเพชรลดาเฟื่องอักษร บทที่ห้าสิบห้า สิ่งที่วางอยู่ตรงหน้าคุณอติราช คือโกศใบเล็กๆ ซึ่งในนั้นบรรจุกระดูกของอภิรติ เป็นอนุสรณ์ที่เหลืออยู่ ผู้เป็นบิดานั่งนิ่ง มองวัตถุนั้นด้วยสายตาฉายแววเสียใจ และหลายๆอย่างที่ยากเกินบรรยาย ทุกคนในที่นั้นนั่งนิ่งเงียบ อภิราม ชาคริต ตรีสุคน รวมทั้งนางชื่น มีเพียงลมหายใจแผ่วๆจากทุกคนเท่านั้น อภิรามเปิดกระเป๋าเดินทาง หยิบโกศกระดูกของอภิรติขึ้นมาวางให้บิดา หลังจากเข้ามานั่งเรียบร้อย เขารู้ว่า บิดา กระหายจะเห็นอนุสรณ์สุดท้ายของอภิรติ น้องสาวคนเดียวของเขา เธอจากทุกคนไปนานแล้ว และอย่างอาภัพที่สุด ยายจ๋า ยายจ๋า คุณอติราชยื่นมืออันสั่นเทาไปประคองโกศใบเล็กนั้นขึ้นมา ท่านใช้มือขวาเปิดฝามันออก ภายในมีกระดูกสีขาว วางเรียงรายซับซ้อน ยายจ๋าของพ่อคงหมดอายุจริงๆ กระดูกจึงได้ขาวสะอาดเช่นนี้ ท่านปิดฝาโกศลงอย่างเดิม น้ำตาไหลคลอดวงตา คุณพ่อครับ อภิรามมีสีหน้าซีดสลด เขาเองก็เสียใจ มันบอกไม่ถูกถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้น ทำไมหนอ ครอบครัวเขาถึงประสบเคราะห์กรรมเช่นนี้ ตรีสุคนลุกจากที่นั่งเดิม ไปนั่งใกล้ๆคุณอติราช หญิงสาวสอดแขนไปโอบเอวท่านไว้ คุณอาขา อย่าคิดอะไรมากเลยค่ะ วันเวลามันล่วงเลยมาจนป่านนี้ ทำใจบ้างเถอะ ป่านนี้ยายจ๋าคงสงบสุขไปแล้วล่ะค่ะ คงได้พบกับคุณอาหญิง สองคนคงมีความสุขไปแล้ว ความสุขเหรอ อาจจะเชื่อได้ยังไงยายน้อง ว่ายายจ๋ากับแม่เขามีความสุข เชื่อได้สิคะ เพราะคุณอาหญิงสร้างแต่ความดี ไม่เคยเบียดเบียนใครให้เดือดร้อน เช่นเดียวกับยายจ๋า ซึ่งไม่เคยทำร้ายใครเหมือนกัน เธอสร้างแต่ความดีมาตลอด คุณอติราชนิ่งคิด จริงสินะ คุณชมเดือนเป็นคนดี ดีมาตลอดชีวิต ไม่อิจฉาตาร้อนใคร จิตใจมีแต่โอบอ้อมอารี และยายจ๋าของท่านก็มีแต่ความอ่อนหวานนุ่มนวล มีจิตใจเมตตาเหมือนมารดา ลูกหมาลูกแมวพลัดหลงมาในบ้าน เป็นถูกเธอจับอาบน้ำเลี้ยงดูอย่างดีทุกตัว โดยไม่รังเกียจ ตัวไหนบาดเจ็บมาก็รักษา พาไปหาหมอวุ่นวายเพราะความสงสาร ลูกและภรรยาท่านไม่เคยสร้างความชั่วร้ายเลย แต่ แต่ทำไม ยายจ๋าจึงต้องตายเพราะอุบัติเหตุสยอง และทำไมภรรยาของท่านจึงต้องตายด้วยโรคร้าย หรือจะเป็นเพราะกรรมเก่าเล่าหนอ ดิฉันจะเอากระดูกคุณหนูไปเก็บ นางชื่นคลานเข้ามาหยิบโกศใบเล็กไปถือ เอาไปไว้กับแม่เขานะ ติดรูปจุดธูปบอกเขาด้วย น้ำเสียงของคุณอติราชแหบแห้ง บอกเขาว่ากลับบ้านเราแล้ว พรุ่งนี้ฉันจะไปทำบุญที่วัดเมืองนนท์ ค่ะ นางชื่นกลับออกไปเงียบๆ คุณอติราชถอนใจก่อนหันไปทางลูกชาย พ่อแม่ของโอมุท่าทางดีใจไหม เขาว่าอะไรแกบ้างหรือเปล่าราม ไม่ครับ ท่านทั้งสองใจดีมากทีเดียว ดีจนเราอดเกรงใจไม่ได้ แล้ว แล้วยายจ๋า เออ โอมุน่ะ เป็นไงบ้าง คงดีใจมากที่ได้กลับไปพบพ่อแม่และน้องๆ ครับ เธอดีใจมากทีเดียว ค้างบ้านเขาหรือเปล่า เปล่าครับ เราพักโรงแรม คุณอติราชนิ่งเงียบไปอีก ใจหวนคิดถึงโอมุที่บอกว่า ไปถึงจะโทรศัพท์มาหาท่าน ทำไมไม่โทรก็ไม่รู้ ท่านนอนไม่หลับทั้งกลางวันกลางคืน จิตใจระแวงแต่เสียงโทรศัพท์ จนวันนี้แล้วยังไม่มีข่าวจากโอมุเลย หรือจะลืมท่านแล้วก็ไม่รู้ ที่โตเกียว โอมุถูกบิดามารดา พาไปบ้านญาติห่างๆหลายแห่ง เพื่อทำความเข้าใจกันใหม่ ในกรณีที่โอมุไม่ได้ตายจริง ทุกอย่างรอบกายดูสับสนวุ่นวาย จนโอมุลืมนึกถึงสัญญาที่ให้ไว้กับอติราช ว่าจะโทรศัพท์กลับเมืองไทยในทันทีที่กลับถึงญี่ปุ่น ค่ำนั้น พอกลับถึงบ้านอาบน้ำเรียบร้อย โอมุก็หลับเป็นตาย จนรุ่งเช้า เธอจึงนึกขึ้นได้ถึงคำสัญญาที่ให้ไว้กับคุณอติราช พอคิดถึงเธอก็รีบออกจากห้องนอน ตรงไปยังเครื่องรับโทรศัพท์ที่ตั้งอยู่ด้านนอก เห็นบิดายืนอยู่บริเวณนั้น ท่านเกาศีรษะแกรกๆ เหมือนขัดใจอะไรสักอย่างแต่ไม่ร้ายแรง คุณพ่อ มีอะไรหรอคะ อ๋อ โอมุ ท่านหันมาทางลูกสาวคนโตที่เพิ่งได้ตัวคืนมา หลังจากที่พลัดพรากท่านไปเป็นปี มีอะไรเหรอคะ หญิงสาวถามอีก พ่อจะโทรศัพท์ออกข้างนอก โทรไปหาน้าของหนูที่ฮอกไกโด แต่โทรศัพท์ขัดข้อง ขัดข้อง โอมูใจหายวาบ จ้ะ ไม่รู้ขัดข้องตั้งแต่เมื่อไหร่ เมื่อคืน โฮเซงคะไม่เห็นบอกเลย โอมูยืนนิ่งไป สีหน้าปรากฏรอยกังวล มีอะไรเหรอลูก หรือจะโทรออก ค่ะ ด่วนหรือเปล่า พ่อตั้งใจว่าหากมันไม่ติดจริงๆ พ่อจะไปโทรข้างนอก บ้านคุณโมกิ ท่านนายพลหมายถึงเพื่อนข้างบ้านที่มีน้ำใจต่อกัน โอมูชำเลืองมองโทรศัพท์ มันคงจะเสียไม่นานกระมัง ประเดี๋ยว โฮเซงคะคงจัดการได้ หากไปโทรนอกบ้านคงเอิกกระเริก เพราะเป็นการโทรข้ามประเทศ ไม่ด่วนหรอกค่ะ เชิญคุณพ่อเถอะ หนูจะไปอาบน้ำ ลาจากบิดาแล้ว โอมูก็กลับเข้าห้องส่วนตัว หญิงสาวเริ่มคิดถึงคุณอติราช บิดาอีกคนที่เมืองไทย หญิงสาวไม่รู้ว่าป่านนี้ท่านจะเป็นอย่างไรบ้าง อาการท่าน หญิงสาวพอรู้อยู่เต็มอก อีกไม่นาน ช้างเผือกก็คงเหลือคุณอภิรามคนเดียวเท่านั้นเอง ดูเขาช่างน่าสงสารนัก ชีวิตในช่วงที่ผ่านมาไม่ถึงสองปี ครอบครัวและบุคคลที่ผูกพัน ประสบเคราะห์กรรมไม่มีที่สิ้นสุด คนแล้วคนเล่า จากน้องสาว มารดา แล้วยังจะบิดาอีกคน ที่เหลืออยู่ก็คงมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน เพราะโรคร้ายประจำตัว ไม่นานเขาคงอยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย พี่โอมุ ยูริเคาะประตูเบาๆที่ห้องพี่สาว ขณะที่โอมุกำลังยืนครุ่นคิดอยู่ริมเตียงนอน เธอเดินไปเปิดประตูให้น้องสาว คิดอะไรอยู่คะ ยูริโอบเอวพี่สาว โอมุตอบตามความจริง คิดถึงเมืองไทย คิดถึงทุกๆอย่างที่นั่น โดยเฉพาะใครหรือเปล่า ยูริแซงถามยิ้มยิ้ม โอบพี่สาวไปยังเตียงนอน ไม่มีใครเฉพาะหรอก คิดถึงทั้งนั้นแหละ จริงเหรอ ทำไมสนใจนักล่ะ ยายยูริ ปล่อยพี่สิ พี่จะไปอาบน้ำสักที หน้าตายังไม่ถูกน้ำเลย เห็นคุณพ่อว่าพี่โอมุจะโทรศัพท์ เผอิญโทรศัพท์เสีย อืม แย่จัง พี่จะโทรไปไหนคะ เมืองไทย อุ๊ยตาย หาคุณอภิรามนั่นน่ะเหรอ ยูริทำตาโต เอียงคอมองพี่สาว ใครบอกล่ะ อ้าว แล้วพี่จะโทรถึงใคร ใครก็ได้ที่พี่คิดถึงและห่วง ความกังวลและเป็นห่วงคุณอติราชทำให้โอมูหงุดหงิด น้องสาวนั่งนิ่งอยู่บนเตียง แปลกใจว่าทำไมพี่สาวถึงได้หงุดหงิด ในวันนี้ จากกันไปตั้งปีกว่า ดูพี่สาวเปลี่ยนไปมากทีเดียว จากผมที่ยาวสลวยเป็นสั้นแค่ใบหู ผิวคล้ำไปกว่าเก่า และกิริยาดูเหนื่อยๆ ไม่แคล่วคล่องเหมือนเดิม เหล่านี้เป็นความใหม่ที่โอมุมีมาจากไทยแลนด์ ทำไมหงุดหงิดล่ะคะพี่โอมุ หนูแค่ถามดูเท่านั้นเอง น้องสาวขยับกายลงจากเตียง โอมุถอนใจเบาๆ เริ่มรู้สึกตัวว่าแสดงกิริยาไม่ดีต่อน้องสาว ซึ่งเธอไม่น่าทำเลยจริงๆ ยูริ พี่ขอโทษ ค่ะค่ะ หนูก็เข้าใจที่มากวนพี่ หนูก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ หนูจะไปแต่งตัวแล้วค่ะ ประเดี๋ยวจะไปเรียนแล้ว จ้าจ้า พอยูริรับกายไป โอมุก็ทรุดกายลงบนเตียงแทนร่างน้องสาว หญิงสาวยกมือขึ้นก่ายหน้าผาก เธอเริ่มคิดถึงเมืองไทยอีก พ่อจ๋าของเธอเป็นอย่างไรบ้าง คงเฝ้ารอคอยเสียงโทรศัพท์จากโตเกียวด้วยใจจดจ่อ ป้าชื่นจะคอยดูแลเหมือนตอนเธออยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วอภิรามล่ะ เขาจะเป็นอย่างไร หากหนีบิดาไปเมาจนไร้สติอยู่กับชาคริต คงไม่รู้ไม่เห็นบิดาเป็นเช่นไร โอมูยิ่งคิดก็ยิ่งห่วง เวลาขณะนี้ของบ้านเธอ ทุกคนคงอยู่พร้อมหน้าที่โต๊ะอาหารในบ้านช้างเผือก ทนไม่ไหว โอมูคว้าเสื้อคลุมสวมทับชุดนอน เดินแกมวิ่งออกไปยังบ้านข้างๆทันที เธอสวนกับบิดาที่หน้าประตูบ้านนางโมกิ อ้าว โอมุ หนูมาโทรศัพท์ค่ะพ่อ เธอหยุดบอกบิดา โทรแล้วรีบไปแต่งตัวนะ วันนี้พ่อจะพาหนูไปฮอกไกโด โทรไปบอกคุณน้าแล้ว ค่ะ งั้นรีบไปโทรซะลูก ท่านนายพลยกมือขวาขยี้ศีรษะลูกสาวเบาๆ ก่อนผละไปก่อน โอมูก้าวเข้าประตูของนางโมกิ พบเจ้าของบ้านกำลังจัดน้ำชาอยู่ คุณน้าคะ หนูมาขอโทรศัพท์ทางไกล เธอขออนุญาตเจ้าของบ้าน ได้หนูโอมุ เชิญตามสบาย สมุดรหัสน้ามีอยู่ข้างๆโทรศัพท์นะจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะคุณน้า โอมุเดินไปที่เครื่องรับโทรศัพท์ ลงมือหมุนทันที ปรากฏว่าพอติดต่อได้ นางชื่นคือผู้รับสาย ป้าเหรอคะ ฉันโอมุ เธอพูดไปเป็นภาษาไทย มีเสียงอุทานแว่วมาจากปลายสาย ก่อนจะมีเสียงละล่ำละลักจากยายชื่น คุณ คุณโอมุเหรอเนี่ย โอ้ย ดีใจจังเลยค่ะ ฉันขอพูดกับพ่อหน่อย ท่านเพิ่งหลับค่ะ อย่าเพิ่งรบกวนเลย คุณรู้ไหม ท่านนอนไม่หลับสักคืน หมอต้องมานั่งเฝ้าให้น้ำเกลือ พระเจ้าช่วย โอมุอุทาน ท่านเพิ่งนอนได้ เพราะหมอตรีวิทย์ให้ยานอนหลับ อย่าปลุกท่านเลยนะคะ สักสองสามชั่วโมงค่อยโทรมาใหม่ จ้าป้า โอมุวางสายลง ใจหม่นด้วยความเป็นห่วง เพราะเธอหรือเปล่านะ อาการป่วยของคุณอติราช จึงทรุดลง โธ่ พ่อจ๋า บทที่ห้าสิบหก แม่ชื่น พอรู้สึกตัวลืมตา คุณอติราชก็มองหานางชื่นก่อนใครอื่น ทั้งๆที่ตรีสุคนนั่งอยู่ใกล้กว่าใครที่ข้างเตียง ขา โอมุโทรศัพท์มาไหม คำถามที่ท่านถามคนเก่าแก่ของบ้านช้างเผือก หลายคนในห้องนั่ง มองตากัน โทรค่ะ โทรเมื่อตอนสายๆของวันนี้ เธอโทรมา นางชื่นรีบรายงานหน้าตาสดชื่น แล้ว ดวงหน้าซีดเผือดของคุณอติราช มีเลือดฝาดขึ้นมาบ้าง เมื่อฟังคำตอบจากนางชื่น ดิฉันบอกว่าท่านหลับค่ะ ให้โทรมาใหม่ ประเดี๋ยวคงโทรมาแน่ๆ ดูท่าทางคิดถึงคุณพ่อมาก โธ่ ทำไมไม่ปลุกฉันล่ะแก ท่าทางคุณอติราชดูจะเสียดายเอามากๆ นางชื่นหันไปสบตากับหมอตรีวิทย์กับอภิรามที่นั่งอยู่ไม่ไกลนัก อภิรามขยับกายนิดนึง เขายิ้มกับบิดาแล้วว่า อาหมอท่านเห็นว่าคุณพ่อเพิ่งหลับ เลยบอกให้แม่ชื่น อย่ารบกวนเวลาคุณพ่อนอนนะครับ พ่อไม่เห็นเป็นอะไรเลย ก็แค่เป็นลมธรรมดาประสาคนแก่เท่านั้น คุณอติราชคิดว่า ตัวท่านเพียงแค่เป็นลมไปเท่านั้น เพราะความคิดถึงโอมูมากด้วยนั่นเอง ท่านจึงมีอาการเช่นนี้ พ่อคิดถึงโอมุน่ะ เลยเป็นอย่างนี้ คุณพ่ออย่าคิดมากเลยครับ เธอคงกำลังมีความสุขกับครอบครัวของเธอ พ่อรู้ แต่อดคิดถึงไม่ได้ ตลอดเวลาที่โอมุอยู่ที่นี่ เธอทำดีกับพ่อมาตลอด ทั้งๆที่พ่อเองสร้างความเลวร้ายกับเธอ และครอบครัวเธอมากมายทีเดียว น้ำเสียงคุณอติราชบ่งบอกความรู้สึกที่มาจากภายในใจ ทุกคนมองตากันแล้วถอนใจน้อยๆ โอมุเป็นคนดี ตรีสุคนเอ่ยขึ้นลอยๆไม่เจาะจงว่าจะพูดเฉพาะให้ใครฟัง ดีมากจริงๆน้องเองก็รักเธอแล้วก็อดคิดถึงเธอไม่ได้เช่นกัน บางที น้องจะไม่รอให้เธอโทรมา น้องจะโทรไปเอง เดี๋ยวนี้สิหลาน คุณอติราชมีเรี่ยวแรงขึ้นมาทันที ตรีสุคนมองหน้าคุณอติราช ความสงสารแล่นจับขั้วหัวใจ อนิจจาเอ๋ยคุณอาอติราชช่างน่าสงสารนัก จนป่านนี้แล้ว ก็ยังหลงไหลห่วงใยถึงสตรีสาวที่อยู่แดนไกลไม่ลืมเลือน โอมุจะนึกถึงจะคิดห่วงคุณอาอติราชเช่นเดียวกันหรือเปล่านะอยากรู้จริงๆไปสิยายน้องไปโทรหาโอมุให้อาหน่อย น้ำเสียงนั้นปนขอร้องอยู่ในที ดวงตาที่มองมาสายตามีแววที่มองแล้วสะท้อนใจ ค่ะ ติดแล้ว สักครู่น้องจะโอนสายให้คุณอา ตรีสุคนออกไปจากห้องแล้ว คุณอาอติราชก็หันไปมองทางหมอตรีวิทย์ แกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะ โธ่นายราช หมอตรีวิทย์ส่ายศีรษะ อ่อนใจในอาการทางใจของผู้เป็นเพื่อนยิ่งนัก อาหมอมาตั้งแต่เมื่อวานครับคุณพ่อ อภิรามตอบแทนหมอตรีวิทย์ เขาเองก็พูดไม่ออกเช่นกัน อยู่กันตั้งหลายคน แล้วทำไมไม่ปลุกฉันนะตอนที่โอมุโทรมา ก็ฉันให้ยานอนหลับแกนี่นายราช ให้ฉันนอนหลับได้ก็น่าจะให้ตื่นได้ แกเป็นหมอประสาอะไรของแกวะนายวิทย์ คุณอติราชพานพาโลเอากับเพื่อนแต่ท่าทางไม่จริงจังนัก เห็นอาการของบิดา อภิรามก็พลอยยิ้มออกได้บ้าง ที่บิดารู้จักเล่นหัวเราะซะบ้าง วะ พูดออกมาได้ อย่างนี้มันน่าฉีดยาให้ตายไปเลยนะตาราม ดูเหรอมาว่าอา ก็มันน่าว่าไหมล่ะหมอหมาหมาอย่างแกเนี่ย เอะอะก็ให้นอนหลับอย่างเดียว นอนนอนนอน ฉันจะตั้งฉายาให้แกแล้วว่าหมอนอนมา ทั้งอภิรามและหมอตรีวิทย์หัวเราะพร้อมๆกัน พลอยเอายายชื่นที่นั่งหน้าไม่ชื่นในตอนแรกหน้าชื่นขึ้นมาบ้างด้วยความสบายใจ นางชื่นถอนใจยาวๆก่อนจะค่อยๆถอยออกไป เดี๋ยวนางชื่น ยกโทรศัพท์มาวางใกล้ๆเตียงฉันหน่อยเถอะ ประเดี๋ยวสายทางโน้นก็ติด ค่ะ นางชื่นกุลีกุจอทำตาม นางยกเครื่องรับโทรศัพท์จากโต๊ะทรงกลมมุมห้องมาวางไว้ที่โต๊ะเล็กหัวเตียง ขอบใจนะ ไปไหนก็ไปเถอะไปแกน่ะ นางชื่นลับกายไปแล้ว เสียงเครื่องติดต่อภายในดังกังวานเบาๆ ว่าไงหลาน คุณอติราชกดปุ่มแล้วถามทันที แว่วเสียงตรีสุคนดังมาจากลำโพงเล็กๆ โอมูไม่อยู่ค่ะคุณอา ไปฮอกไกโดกับคุณพ่อ เขายังไม่กลับ น้องวางหูไปแล้ว สีหน้าของคุณอติราชฉายแววผิดหวังชัดเจน โธ่คุณพ่อ ใจเย็นๆเถอะครับคุณพ่อ เธอคงจะไปธุระ กลับมาอาจจะโทรก็ได้ อภิรามบอกให้บิดาคลายความเสียใจ ตรีสุคนเดินกลับเข้ามา สีหน้าเธอไม่สู้ดีนัก น้องสั่งไว้ว่าหากกลับมาจากฮอกไกโด ให้เธอโทรกลับมาเมืองไทยค่ะ ใครรับสายเหรอยายน้อง อภิรามถามบ้าง ผู้หญิงค่ะ เข้าใจว่าคงเป็นน้องสาวของโอมุ เพราะเธอเรียกโอมุว่าพี่ คงเป็นยูริไม่ก็บาระ โอมุมีน้องสาวสองคน เขาจะโทรมาไหมนะ คุณอติราชพูดเหมือนรำพึงกับตัวเอง ก่อนจะค่อยๆเอนกายลงตามเดิม ยายจ๋าของพ่อ หมอตรีวิทย์ลุกไปจากห้องเงียบๆ ขณะที่ตรีสุคนก้มลงมองนิ้วมือตัวเอง และอภิรามก้มหน้าลงมองพื้น ทั้งหมดเหมือนมีก้อนอะไรเหนียวๆ วิ่งมาติดตรงคอ ทำให้กลืนน้ำลายลำบาก ความสงสารแล่นจับใจของทุกคน เสียงกริ่งโทรศัพท์ดังขึ้นเบาๆในเช้าของวันต่อมา คุณอติราชที่นอนนิ่งๆอยู่บนเตียง ชำเลืองมองเครื่องรับโทรศัพท์อย่างไม่สนใจ ก่อนจะเหม่อสายตาไปจับจ้องอยู่บนเพดานตามเดิม โอมุ ทำไมไม่โทรมาหาพ่อบ้างหนอ คงไม่รู้ว่าพ่อคิดถึงเจ้ามากกระมัง ท่านหลับตาลงอย่างหม่นหมองใจ พลันก็แว่วเสียงสัญญาณติดต่อภายใน แสงสีแดงบนแป้นบอกให้รู้ว่าต้องการติดต่อกับท่าน คุณอติราชรีบกดปุ่ม คงเจ้าหมอตรีวิทย์โทรมาตามเคย คุณอาคะ ทางไกลจากญี่ปุ่นค่ะ ฮะ ท่านผุดลุกขึ้นทันที ใจเต้นแรงด้วยความดีใจ เชื่อแน่ว่าผู้ที่โทรมาคือโอมุ ลูกพ่อใช่ไหม ท่านกรอกเสียงลงไปทันที ค่ะพ่อ โอมุกราบขออภัยที่โทรมาช้า โอมูนั่นเองที่โทรมา ขณะนั้นเธออยู่ฮอกไกโด ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ลูกสบายดีใช่ไหม พ่อคิดถึง คุณอติราชละล่ำละลัก แทบสำลักลมหายใจของตัวเอง หนูก็คิดถึงพ่อมาก พ่อจ๋า หายดีหรือยัง ได้ข่าวว่าพ่อป่วยอีก หนูเป็นห่วงพ่อมากนะ น้ำเสียงที่เปล่งมาตามสาย บ่งบอกว่ามาจากใจจริง ไม่เป็นไรหรอกลูก พ่อก็แค่เป็นลมธรรมดาเท่านั้น อาหมอของลูกเขาเอะอะไปเอง พ่อเลยไม่ได้คุยกับลูก สีหน้าคุณอติราชชื่นบาน ไม่มีเขาความเจ็บไข้ได้ป่วยหลงเหลืออยู่เลย หากโอมุมาเห็นสีหน้าท่านในตอนนี้ คงจะดีใจไม่น้อยเลย หนูมาอยู่บ้านวันแรกก็ยุ่งมากค่ะ คุณพ่อพาไปหาญาติคนนั้นคนนี้ เพื่อชี้แจงเรื่อง เอ่อ เรื่องเก่าๆ พ่อ พ่อเข้าใจลูก ก็ยังไม่หายยุ่งเลยนะคะ นี่ก็ไม่ได้อยู่โตเกียว อยู่ฮอกไกโดค่ะ อากาศหนาวมากเลย หนูอยู่เมืองไทยนานเลย เกือบเป็นคนไทย กลับมาญี่ปุ่นหนาวมากเลยค่ะ ยังไม่ชินเลยนะคะเนี่ย โอมูเล่ามาด้วยน้ำเสียงแจ่มใส เป็นน้ำเสียงที่คุณอติราชชอบฟัง เพราะกังวานเสียงไพเราะ ประดุจระฆังกังสดาล โธ่ ลูกของพ่อ หนูจะโทรหาพ่ออีกนะคะ ฝากบอกพี่น้องพี่รามและทุกๆคนด้วย ว่าหนูคิดถึงมากทีเดียว เดี๋ยวลูก อย่าเพิ่งวางหู หนูไม่ต้องโทรหาพ่อก็ได้ หมดเปลืองเปล่าๆ เอาไว้พ่อจะโทรหาเองนะ ตอนนี้ให้หนูโทรมาหาพ่อก่อนเถอะค่ะ เพราะช่วงนี้ไม่รู้ว่าคุณพ่อจะพาไปไหนบ้าง ไม่ค่อยอยู่ติดบ้านเลย พรุ่งนี้ก็จะต้องไปติดต่อกับทางมหาวิทยาลัย มะรืนไปมูลนิธิ คิวยาวเลยค่ะพ่อขา จ้ะจ้ะ งั้นก็ตามใจนะ พ่อจะคอยหนูทุกคืนทุกวัน และทุกเวลาเลย สวัสดีนะลูก ยายจ๋าของพ่อ ท่านวางหูลงช้าๆ อย่างพยายามตัดใจจาก ตรีสุคนเห็นภาพนั้นชัดตา โอมูว่าไงคะคุณอา หญิงสาวเดินเข้ามาใกล้ๆท่าน โอบแขนทั้งสองรอบเอวผู้สูงวัยไว้ ปรารถนาให้ท่านอุ่นใจ เพราะความสงสาร เขาสบายดี คิดถึงอามาก ค่ะ น้องก็ว่าคงคิดถึงคุณอามาก พอโทรปุ๊บก็เร่งเลยค่ะ ขอพูดกับพ่อจ๋าหน่อย คิดถึงจะตายอยู่แล้ว ดวงตาและสีหน้าของคุณอติราชสดใส ท่านโอบตรีสุคนไว้แนบแน่น ขณะส่งใจไปถึงอีกคนที่อยู่แดนไกล ชาคริตกับอภิรามเดินเข้าประตูบ้านช้างเผือกมาด้วยกัน อภิรามชวนชาคริตมาที่บ้านในวันนี้ โดยมีเหตุผลมากไปกว่าคำว่าชวนมากินเหล้า เหตุผลที่ว่ามันอยู่ในใจของเขา โดยซ่อนลึกอย่างมิดชิด ไม่ปรารถนาจะให้ใครได้รับรู้ แม้แต่เพื่อนรักเช่นชาคริต คุณอานี่นา ชาคริต เป็นคุณอติราชเดินอยู่แถวแปลงดอกไม้ข้างบ้าน ก็ชะงักชี้มือ ไหนว่านอนซมตลอดเวลาไงนายราม นั่นสิ อภิรามเกาหัวเบาๆ แปลกใจที่เห็นบิดาออกมาเดินเล่นได้ในเย็นวันนี้ ก็ทุกครั้งเขาเห็นท่านนอนเหม่ออยู่บนเตียงในห้องส่วนตัว โดยไม่สนใจสิ่งใดๆรอบกาย แต่ทำไมวันนี้ ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ งงเว้ยฉัน เขาเดินนำเพื่อนตรงไปทางที่บิดายืนอยู่ คุณอติราชอยู่ในชุดกางเกงขาสั้นสีขาว เสื้อยืดคอกลมแขนสั้นสีเดียวกัน ใบหน้าแจ่มใสเบิกบาน และไม่มีแว่นสีดำอันเดิมเกะกะบนใบหน้า มือขวาถือไปอันเล็กที่มีควันกรุ่น ท่านหันมายิ้มกับบุตรชาย ไงตาราม หน้ามันเยิ้มเชียวนะ คงเหนื่อยละสิเนี่ย เออ สวัสดีหลานชาย ประโยคท้ายท่านหันไปรับไหว้ชาคริต คุณพ่อแข็งแรงดีแล้วนะครับ คุณอติราชหัวเราะดังๆ พ่อไม่เป็นไรนี่นาตาราม และปกติพ่อก็ไม่ใช่คนอ่อนแออะไรนักหนา อาหมอของแกสิ กะเกณฑ์ให้พ่อเป็นนั่นเป็นนี่ จริงครับจริง ชาคริตพยักหน้าเออออย่างเห็นด้วย ผมก็เห็นว่าอย่างคุณอา คุณอาไม่เห็นเป็นอะไรเลย ออกแข็งแรงอย่างนี้ ที่อ่อนแอบ้างก็เพราะความเสียใจ อันเกิดจากธรรมดาของโลกเท่านั้น ต่อไปคุณอาก็แข็งแรงเช่นเดิม ใบหน้าคุณอติราชอิ่มเอม จริงสิ หลานชายพูดถูก เอาอย่างนี้นะ อาให้เหล้าฝรั่งขวดหนึ่ง หยิบเอาตามใจชอบเลย กินกันสองคนกับเจ้ารามนะ โห เป็นพระคุณมากทีเดียวครับ ผมกราบขอบพระคุณคุณอามากเลย ชาคริตถลาเข้าไปคุกเข่าตรงหน้าคุณอติราช แล้วก้มลงกราบอย่างรวดเร็ว เป็นพระคุณหาที่เปรียบไม่ได้เลยครับ ท่าทางของชาคริตดูน่าขันมากกว่าจริงจัง คุณอติราชหัวเราะดังๆด้วยความขบขัน ตรีสุคนโผล่ออกมาจากแนวกล้วยไม้ ท่านได้เห็นภาพนั้นพอดี อะไรกันคะ อุ๊ยตายพี่เบิร์ต เป็นอะไรคะคุณอา มันประจบขอเหล้าคุณพ่อน่ะยายน้อง อภิรามหันไปบอก ก่อนจะเดินเลยไปยังโต๊ะกลมสีสวย ใกล้ๆสูงเฟื่องฟ้า แล้วทรุดกายลงนั่ง อ๋อ ขนาดนี้เชียวเหรอพี่เบิร์ต ตรีสุคนส่งเสียงแหลมเข้าใส่ชายหนุ่มที่รีบลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว เขาทำหน้าแย่ๆยายน้อง ทำอย่างกับแอลกอฮอลิซึม อย่างนี้ต้องไม่กินเหล้าโรงนะคะคุณอา เหล้าฝรั่งอ่ะ น้องเสียดายแทน เอาเถอะนะ คุณอติราชยังไม่หายขำ ใบหน้าท่านมีเลือดฝาดขึ้นมามากทีเดียว อาพูดไปแล้ว ให้ขวดเดียวแบ่งกันสองคน เดี๋ยวก็เดือดร้อนป้าชื่น หากับแกล้มอีกหรอก โธ่น้อง ไม่เห็นจะยากเลย หากน้องกลัวป้าชื่นเหนื่อย น้องก็ทำเองสิจ๊ะ จริงไหมครับคุณอา เออ จริงแฮะ น่า บริการเขาหน่อยหลาน เหมือนกันเลย ตรีสุคนส่ายหน้าพึมพำเบาๆ ก่อนจะเดินกลับไปทางครัว